สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณกันวลัยวิศิษฎศรีจากคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็มีอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือ Anti Aging Face Cleansing Hydrogel แล้วก็ Anti Aging Nano Emulgel ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ชนิดนี้นะคะ ก็จะใช้พืชอาหารค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ เป็นส่วนผสมในการทำผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ชนิดนี้ โดยพืชอาหารของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยอะโวคาโดค่ะ ข้าวสาลีแล้วก็งาดำค่ะ ในส่วนของอะโวคาโดนะคะ เราก็จะใช้ส่วนที่เป็นของเหลือทิ้งค่ะ ก็คือเปลือกแล้วก็เมล็ดของอะโวคาโดนะคะ ซึ่งพบว่าการทดสอบของเราเนี่ยพืชสารสกัดจากพืชอาหารทั้ง 3 ชนิดนะคะ มีฤทธิ์ในการต้านความชราของผิวหนังได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จึงนำพืชทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็คือใช้พืชอาหารซึ่งมีความปลอดภัยสูง แล้วก็เป็นส่วนเหลือทิ้งจากพืชอาหาร ซึ่งก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มกับสิ่งเหลือทิ้งขึ้นมาค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ชนิดนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับธุรกิจความงาม สุขภาพและความงาม แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ชนิดนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลจากเวทีพิชชิ่งของมหกรรม งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ